นายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์หัวหน้าโรคระบบทางเดินหายใจ โรงพยาบาลวิชัยยุทธออกมาโพสต์เฟซบุ๊กในวันที่ 17 ตุลาคม 2565 ถึงสถานการณ์โรคไวรัส RSV ที่กำลังระบาดอยู่ โดยข้อความบางช่วงระบุว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวปีนี้ โรคไวรัส RSV กำลังแพร่ระบาดในเด็กและคนสูงอายุ ซึ่งคนสูงอายุเวลาติดเชื้อ RSV จะป่วยมากกว่าเด็กทั่วไปหลายเท่า และหนักกว่าการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เมื่อต้นปี 2565 เพราะผู้ป่วยได้รับวัคซีนโควิด-19 ครบโดส และได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ยังไม่มียาฆ่าเชื้อไวรัส RSV ที่มีประสิทธิภาพ ทั้งโลกกำลังรอวัคซีนตัวใหม่เพื่อลดอาการป่วยหนักจากไวรัส RSV ฉะนั้นการป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุติดเชื้อ RSV จึงมีความสำคัญโดยการใส่หน้ากากอนามัย และหมั่นล้างมือให้สะอาด อย่าให้เด็กเล็กที่ป่วยเป็นหวัดเข้าใกล้ผู้สูงอายุ ก็จะสามารถช่วยป้องกันได้มากเลยทีเดียว